เฮ้ยเฮ้ยร้องเพลง เออ สาธุสาธุเป็นอีหลีนะแม่เนาะ
บางหนึ่งทั้งนั้นเหม็นไม่ยัตุกจะว่าตาเล่เนาะบางหนึ่ง
อ๋อให้ไหนก่อน
เหม็นสุด
แม่นให้ด่าไปได้ป่ะนี่
เหม็นสุดไม่ออกสมอจะว่าตาเก๋ไปเนาะ
แม่นว่าตาไปไหน
เหม็นจะว่าตาเก๋เนาะเนี่ยว่าเหม็น
กสิเมียนโพดถ้าบอกให้เพิ่นคักโพด
ไม่ยะลาจะว่าลากหนีออกโลกหันไม่ยะลาลากโลกหันไม่ยะลามาไหว
ที่ หมูเหม็นนี่ก็เลยลากลงไปติโอ้ยเนาะ
ไม่ยะลาลากโลกหันไม่ยะลา
ปรับปรุงด่วนเด้อปูลูกเด้อ
ไม่ยะลามาไหวไหขอบคุณค่ะใช่
ปาดพอแล้วมันได้แบกกระถือกระสอบบ่ตัวนี้
อีบอกเอิญลูกมายังของบางหนึ่ง
โอ้ก็จะบอกเศร้า
อีบอกเอิญลูกมายังของบางอย่างนี่อีบอกเอิญลูกมายังก่อน
เตยล่าว่าหันนั่น ย่องกันอยู่ได้พอเนาะว่าหันเนาะ
ไอ้
อะไรก่อน
แม่พยพไปไหม
เอาผู้ผู้กับแม่พญา
โอ้ติบ้านผู้มันมาเอาวิญญาณซั่นเนาะคนละคนแม่นบ่คนละอย่าง
โอ้นั่นอันนั้นโยมประมาณ
อันนั้นพญายมโอ้
อันนั้นยศหน่อยก็ข่อยอีกนั่นน่ะ
ว่าหันยำว่าหันนำกันได้พอว่าหัน
ฮะ
ย่องกันได้ว่าหันนั่นน่ะหันก็ได้เตยล่า
พี่
แม่น
ยองแห้งบ่
บ่อนมันไล่กันออกไปข้างนอกแล้วแล้วเลย
บ่ไป
มันออกไปนาวกัน
เตยล่าก็ยังแม่นไปเจอแล้วล่ะ
ไปเจอสอหอล่ะ ไปเจอไปสอสอหอ
แม่น
ลูกชายวิทย์เนี่ย
ขนาดนั้นเตยล่าก็ยังเจอก็ยังอัน
เกิดมันเกิดหยังขึ้นมาอย่างนี้เนาะ
อันนี้อยู่
โอ้ย ไอ้มันนี่
จาก จากคนทอกันแม่แต่กี่แม่
คนเท่ากัน
เพื่อนกับเฮาแม่แต่กี่แม่
โอ้
หมายถึงว่าเงียบบ่บ่หมายถึงบ่มัน
ก็มันมัน
โอ้ยลุ่มๆดอนๆเนาะ
ปังปังๆขึ้นซุมื้อนั่นล่ะ
ลุ่มๆดอนๆโอ้ยมีแน่เรียนนำมาเป็นสิบปีไงได้มีน้ำเพิ่น
มีผลงานมีพี่น้องเพิ่นรู้จัก
ฝ้ายอ๋อพระเอกพระเอกของเราครับ
แน่
คนนี้พระเอกตัวจริงครับแฟนคลับ
เอาเถ่า
FC เหนียวแน่นมาก
อุ๊ยมีตัวปลอมด้วยเหรอครับนี่แปลงตัวมามี
ไหนดูซิว่ามีอะไรแปลงตัวมีอะไรสิงมาหรือเปล่า
ว้า
อันนี้คือของจริง
ซอกไปซอกมาจะเห็นของปลอมนะนี่
อุ้ยตายแล้ว
พี่
อันนี้คือพระเอกโบ้ตัว
อย่าบอกว่าเอิกก็ปลอม
โว้ย
จริงเสียงจริง
เอิกปลอมไม่ได้นะ
เอิกปลอมไม่ได้นะเท่า
ดังปลอม
อุ้ยอ๋อโอ้กูมาตูนแต่ว่าให้เจ้าของเอามานี่คอยเสียไปเมียน
ดังปลอมอยู่โอ้ยเหยียบเหยียบปลั๊กเพิ่น เออ Thank you teacher
เก้าบาท
โอ๊ยเอาไปเมี้ยนอิหยังก็ได้ดอกซั้นแฮ่งซั่วสิได้แต่ละซาว
โอ้โห เออมือหนีอีหลีเด้อสู
ซั่วสิซั่วสิได้ซาวหนึ่งนั่นยากอยู่เดะก็เลยเสียก็เลยบ่อยากเสียเงินซาวเดะ
เอานั่นฟองไม่ไปสิได้บัตร
เขาเก็บแล้วบ่พู้นๆอยู่ในพู้นโอ๊ยมันก็สิเหลือตั่วห่มอั่นไฟแจ้งๆบ่ออกมาถ่ายมาก็ไปถ่ายในร่มไม้พู้นแหม เออจั่งซั้นตั่วเนาะเฮ้ยอย่าติ อย่าให้กันติล่ะผิดกันล่ะพี่น้องเอ้ยบัดนี้เอ้าถ่ายรูปให้กันก็ได้แน่ๆๆยักออกมาอีกเจ้า เจ้านี่ย่างมาอีกไอ้เข็มมันบังต้นไม้บังหน้าเจ้า หน้าเจ้ามืดตอนนี้น่ะ
จังหาดิโอ้ยเขากระทายเนี่ยหลีเช่าทายซะอีกเช่าซะ
เขาสิเอากล้องไหนติ เอาเบิ่งเพิ่นพู้นน่ะเพิ่นเล็งคักๆเพิ่นเล็งคักๆชุดแตกเด้แม่เนาะ เทิงถ่ายเทิงอั่นเทิงถ่ายกล้องเทิงถ่ายคลิปก็ยังว่าเอ้า
ก็สมควรสมควรไงหรอก
พากันไปลี้ถ่ายในร่มไม้หม้องหั้นมันก็มืดตั่วไปลี้ในห้องมืด
เออโอ้ยหมดกัดก็บ่ออกให้
เอ้า
บ่ออกบ่ได้ให้ตก
อย่าฟ้าวเอาซุมเจ้าเคยตีกันอีหลีบ่นี่เฮ็ดจั่งใดวะ
เขาบ่ได้ว่าสิลุมเลย
พู้นแหล้วอ่าอีหลี
ตั้งใจจะฆาตกรรมก็คักนี่ล่ะ
เป็นรูจงโปร่งอยู่หือ
สวัสดีครับพี่น้องนะครับสวัสดีเก่านะ
เอ้า ว่าหั้นคือจั่งอารมณ์ดีอยู่ ว่าหั้นคือจั่งสูนอยู่ซั้นดอก
หมู่หมู่เพิ่นทายเบิด
โอ้ เนี่ย ว่าหั้นคือจั่ง ว่าหั้นคือจั่งสูนอยู่
ก็ให้ทายน้ำแน่อ้ายทายน้ำแน่
ว่าหั้นสูนอยู่บัดห่านี้จับกล้องมาแล้วอารมณ์ดีเลย แสดงว่าเลามีความสุขในการถ่ายคลิปเดะนี่
ก็บ่ล่ะก็หมู่ทายก็ทายน้ำหมู่ก็มีความสุขแหน่อยู่
ติ ไอ้ต้นนี่แฮ่งวางบ่ได้เลยไอ้ต้นนี่เบิดคืนขอให้กล้องวงจรก็บ่ปาน
ขึ้นเพิ่งเพิ่งก็ทาย
มื้อนี้ข่อยนาลา
ผมตาดำเลยเบิ่งเนี่ยเลาถ่ายเลาบ่ได้นอนเลยเลาจับแต่กล้องถ่ายคลิปไอ้ต้น
มื้อนี้ข่อยนาลา โอ้ยฮอกก็ได้พระเอกบ่ว่าไปหลาย
ติ บ่ตื่นมายามมื้อเช้านั่น
ว่าสังท่อง
อุ๊ยชุดเจ้าคือนั่น
ฮอกกระทายอืม
มื้อนั้นเราคือจะกอดกันอยู่ซั้นลืมกันแล้วติ
เนาะตัวตัวหอบหอบล่างเอาไปถิ่มไหม
บ่เราขอถิ้มติมื้อนั้น
สุดเงาะจังได้อั่น
มื้อนั้นใส่ชุดดำคือจั่งเราสัญญากันแล้วว่าสิ
จังได้ย่ำสอมาอั่นมาหอบสุดเงาะเงาะเข้าไปถิ่มมันไหม
ลืมกัน ติ
บ่ใส่แล้วครับนี่บ่ใส่แล้วมันเอาเอาไปถิ่มซะ
ก็เลยถิ้มกันแล้วติไสว่าสิบ่ถิ้มกันซั้นน่ะ
บ่ถิ่มดอกเมื่อใดจำเป็นก็สิได้สวมให้พระสังคือเก่าหั่นล่ะ
ท่าสวมตาสังอยู่แม่นบ่ มันจะบ่ปิดวงก่อนติพี่
บ่ปิดเด้เฮาบ่ปิดวงเด้
พู้นของแท้ข้างหลังมาแล้ว
เฮาบ่ปิดวงเด้
รอตลอดการรอตลอดปี
ของจริง
อ๋อผมจริง
ได้นอนยังนี่
แน่นอนเลย
ไม่นอนคือ อ่า ดูแลความเรียบร้อยทั้งคืนหลังเวที สุดยอดมากๆครับ สุดยอดทั้งหน้าเวทีหลังเวทีผู้ดูแลความปลอดภัยให้ทีมงานเราครับ
โอเคครับ ขอบคุณมาก
ครับผม เอาอิหยังน่ะคือได้อะไรเต็มแบนโอ๊ยเนาะหอบแล่นแล้วบัดนี้ คือบ่ถอดชุดอยู่ดีดีคือมาถอดอยู่ในป่าในดงจั่งซั้นเอาขออนุขออนุญาตถ่ายคลิปได้ไหมนี่ ขอขออนุญาตถ่ายคลิปได้บ่นี่ ไม่ได้บ่ไปให้ถ่ายคลิป ให้ถ่ายคลิปหน่อย
ไม่ร้อนเหรอถามจริงๆ ร้อนไหม
ไม่หนาวข้อยคือจั่งสิข้อยกินยาพาราสามรอบแล้วมื้อนี้เอามื้อนี้อั่นนัดกันใส่ชุดดำเนาะมื้อนี้ ชุดทีมหือ
พี่เอ
บ่เสื้อดำแหม
พี่เอใช่สีขาว
เอาไม่ บ่คือหมู่อีกแล้ว เออๆๆมีสีดำอยู่
บ๊ายบายนะป้าป๋า
ไปเปลี่ยนชุดก่อน เจ็บคอพี่น้องยามมื้อเช้าตื่นมาก็ได้
เบาแล้ว
แน่ๆๆๆผู้ใดเว้าพื้นไผเลาว่า
ไลฟ์สด
เนี่ย
บ่แม่นเฮ็ดคลิปไลฟ์สด
เว้าพื้นติโอ้แล้วแล้วแล้วคือแบบปิดคลิปแล้วลงแล้วเลยเรานี่ไปโหลดอีกเดะนี่
เว้าไปแล้ว บ่แม่นคือคือคือบอกพื้นในคลิปมันตัดได้แต่อันนี้ตัดบ่ได้แล้วไปเบิดแล้ว
ว้า ติ
บ่เว้าไปก่อนนี้เว้าว่างหันนี่
ป๊าดเบิดซุคำ
เว้าให้ผู้ใดแหน่ว่าหัน
ไอ้แถมเว้าเรานี่ติเว้าพื้น เจ้าตัวแฮ่งมักเว้าพื้น
บ่ทันได้เว้าอยู่
ติ
ทันได้เว้าอยู่เด้อ
เว้าพื้นเราก็เลยเข้ากล้อง ตัดบ่ได้เด้อมีแต่ลบอย่างเดียวเดะเนาะจั่งสิอั่นออก
เออลบลบหน้าออก
เจ็บคอแสบคอหั้นแต่ยามมื้อเช้า ไปกินยาพารานอนก่อน
โอ้โอ้ยพี่น้องพระเอกโบเสื่องข่อย
ปีกเนาะเขามีปีกเขาพร้อมบิน
พี่นี ถ้าให้เดา น่าจะเป็นนางฟ้า โอ้ยไมมัมโอ้ยกะสิหมุนยังน้ำคักแน่เลย นี่นางฟ้าอยู่นี่ นางฟ้าไมมัม
แอวข้อยบิดแล้วนี่
เออครับขอบคุณครับ
เต้นอยู่ไสนี่ เต้นเจ้า
นี่อยู่นี่แหละเตียนอยู่นี่ตัวอุ้มตัวนี้
นั่นดิ มันคนละเต้นดอก
คนละเต้น
ยามมันสิได้เล่นดีดียามจั่งหนึ่งนั่นบ่รู้เรื่องเอ้าว่าคือจั่งผมยาวอยู่ ตัดผมแล้วติร้านตัดผมอยู่ไสคือได้ตัดไวแท้อ้วนอ้วนเขาเจ้าสิบวชมื้ออื่นนี่ติหลวงพ่ออยู่นี่บ่ติ
เพิ่นมารับจันเพิ่นมารับจอบตัดผมข่อยลอกนะ
โอ้นึกว่าแม่นตัดอยู่โบสถ์นี่อยู่ใกล้โบสถ์ซั้นดอกว่าแม่นนาค
สงสัยก็ต้องชอบกินนาที
แม่นมานี่พ่อก็เลยย่างซะก่อนสิจั่งสิเซาเดะนี่บ่พอก็บ่เซาเดะนี่
สวัสดีน้องแอนน้องแอนแปลงร่างแล้ว
เอ้าน้องเป็นคนจังหวัดใดเกาะ
เป็นคนเพชรบุรี
โอ้เจ้าเพิ่นเว้าภาคกลาง เพชรบูรณ์โอ๊ย
โอ้เออกูได้ยินเพชรเพชร
มิน่าล่ะเพิ่นเว้าไทยเนาะ
อยู่เขาข้อ แสดงว่าที่เที่ยวเยอะแยะเลยได้ในบ้าน ไปเที่ยวบ้านหนู นอนห้องเดียวกับหนูด้วยไหม
แน่ๆๆๆเขาเอิ้นไปเที่ยวเขาบ่ได้เอิ้นไปนอนนำ
บ่
อิหยังก็เอะอะก็สิเตะเข้าตะโกเจ้าของ เอะอะก็สิชวนนอนนำนอนนำอย่างเดียวเลย
บ่ได้ส่วนนอนน้ำกับน้องส่วนไปนอนน้ำ
ไปเที่ยวบ้านหนูน้องบอกว่าไปเที่ยวบ้านหนูแต่ว่าเจ้าเนาะไปนอนนำน้องจั่งใด
เอามี
แม่นเห็นบ่
มีที่พักไหมอ่ะ มีเนาะ
มีอยู่มีน้องมีหออยู่บ้านหอระฆัง
หอยังหอเดี๋ยว
นอนอยู่บ่
น้องเป็นผู้หญิงน้องเป็นผู้หญิงนะ
น้องนอนหอเดะน่ะ
ต้องพูดให้ชัดเจนนะหอน่ะ
หอระฆัง วัดอยู่วัดบ้านน้อง อะไรเกาะอุ๊ยอะไรเกาะพะนะเว้าไทย
โอ้พี่น้อง ล่าสุดภาษา
เขาเว้าไทยเว้าไทยนำเขา
ภาษาภาษาเว้าไทยอะไรก่อน
พี่บุ้งตูม ใส่ ผู้ใดเพิ่นป๊าเพิ่นถ่ายรูปมาไล่อยู่พู้นน่ะ น้องหอม แม่ใดอุ๊ยอย่าไปถ่ายแม่เด้แม่กำลังแปลงคราบอยู่น่ะ
บ่นั่นน่ะน่ารักดีแข็งดี
ว้ายบ่ได้บ่ได้เพิ่นสิฮ้ายพี่บุ้งตูมเฮ็ดหยังน่ะป๊าดพี่บุ้งตูมมีมาลงมาลัยเนาะ
คุณพี่พุ่มจากอังกฤษด้วยนะ
English
เอา
น่าจะซื้อให้
เออ
เนี่ย
ใครบอก
เอาลำลาพี่น้องซะก่อนนะครับอุ๊ยอิหยังเหลื่อมๆทั้งหัวนี่
เอ้ย
เอาลำลาคลิปนี้กับน้องหอมป๊าดมันหมาน